ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ Siem Reap นะคะ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศการเดินทาง survey รีวิวดูความเจริญของเมือง Siem Reap นะคะ ซึ่งต่างจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ ที่ yasothara ได้เดินทางมาที่นี่กับคุณพ่อนะคะทำไมที่ว่าตอนครั้งก่อนนั้นยังไม่มีความเจริญมาก ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะจะมีความเจริญมากนะคะ มีที่ขายรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มีโรงแรมเกิดขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาโรงแรม แล้วก็มีการพัฒนาศิลปวัฒนธรรมนะคะคมนาคมตลอดจนถึงอาหารนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นลักษณะอาหารที่มา เป็นบอกป้ายราคานะคะ อย่างชัดเจนแล้วก็มี Grab นะคะ มี Grab พาเราไป โน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ลักษณะเช่นนี้นะคะท่านผู้ชม ดังนั้นนะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีความเจริญเกิดขึ้น แล้วก็มีการสร้างบ้านนะคะที่ค่อนข้างนำศิลปะแบบอังกอร์วัดเนี่ยมาประดับตกแต่งไว้ในบ้านเรือนของตัวเองก็เกิดความสวยงาม ซึ่งมีความคาดหวังว่ามีความคาดว่านะคะว่า อีก 10 ปีข้างหน้านี้
เปลี่ยนเลยนะ
จะมีเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะคะ
หน้ามือเป็นหลังมือ
เปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยนะคะ เราก็จะเห็นถึงความเจริญเห็นความมั่งคั่ง
หลังมือ เป็นหน้ามือเป็นหลังมือ
เป็นสามารถเป็น
พูดอย่างนั้น
ความมั่งคั่ง เป็นความเจริญ เป็นความรุ่งเรืองเป็นแบบ เขาสามารถนำศิลปะและวัฒนธรรมเนี่ยมาขายได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ในตอนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ